การที่สองนะครับ เมื่อเราผูกพันตัวเราจะได้รับการดูแลจากพระเจ้าและคริสตจักร พระพรจากการที่เราได้รับนะครับ ตอนที่ผมแต่งงานคริสตจักรที่ผมอยู่จัดงานแต่งงานให้ใหญ่โตเลยครับ ผู้นำประกอบพิธี ทำทุกอย่างอย่างดีมาก นะ เขายินดีทำให้ผม ด้วยความเต็มใจ เพราะอะไรครับ เพราะผมผูกพันตัวอยู่ในคริสตจักร อยู่รับใช้จนทุกคนรู้จักชีวิต คนมางานเยอะแยะไปหมด คนมางานแต่งงานของผมเยอะมาก ทั้งที่ผมไม่ได้มี บทบาทสำคัญอะไรในสังคมเป็นคนธรรมดามากๆในสังคม แต่ พี่น้องในคริสตจักรนั้น ยินดีทุ่มเทให้ เพราะเราผูกพันตัว นะครับเพราะเราผูกพันตัว ผมได้รับการดูแล สอนพระวจนะ ตั้งแต่เป็นผู้เชื่อใหม่ มีพี่เลี้ยงที่คอยดูแล มีชั้นเรียนที่สอน และให้ผมได้รับใช้ มีทีม ที่รับใช้ร่วมกันเป็นทีม ที่ดูแลกันและกัน ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ ให้สติปัญญาให้ข้อคิดให้สิ่งดีๆกับชีวิตมากมาย ซึ่งได้รับจากคริสตจักรและผมกล้าพูดได้ว่าชีวิต ที่ ดำเนินอยู่จนถึงวันนี้ที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเนี่ย มาจากการที่ได้รับจากคริสตจักร ได้รับการเสริมสร้างจากคริสตจักรแนวความคิด วิธีคิด ที่นำไปใช้ในการ ทำงานทำธุรกิจหรือใช้ในการ ปฏิสัมพันธ์กับคน เป็นสิ่งที่หล่อหลอมผมมาจากคริสตจักร ไม่ใช่โรงเรียนไม่ใช่มหาวิทยาลัย แต่มาจากคริสตจักรของพระเจ้า ซึ่งเป็นคริสตจักรที่ดีและผมก็คาดหวังว่าคริสตจักรที่พระเจ้าเรียกให้เรามาร่วมกันสร้าง ก็จะเป็นอย่างนั้นอาเมนไหมครับพี่น้อง ให้เรานำความสามารถของแต่ละคน โอ้บางคนเป็นผู้บริหาร นะ บางคนทำงาน รัฐวิสาหกิจผ่านชีวิตมาเยอะแล้ว นะบริหารคนมาเป็นร้อย ทำงานเยอะแยะไปหมดบางคนบริหารโปรเจกต์ นะดีลงานต่างๆบางคนเป็นนักธุรกิจบางคนคือ บางคนอยู่ในวงการบันเทิงคืออยู่ในโลกที่บางคนไม่มีทางแต่เรามาอยู่รวมกันแล้วเราได้เปรียบเพราะเราได้แชร์กันหมดเลย ลองเห็นภาพไหมครับเราเอามาร่วมกันแชร์ นะเราจะเป็นทั้งผู้ให้ และขณะเดียวกันเราก็ได้รับเข้ามาด้วย งั้นถ้าเราไม่มาอยู่รวมกันโอกาสอย่างนี้ไม่มีในสังคมข้างนอกมันไม่มี จะหาสังคมที่ไหนเป็นอย่างนี้ ที่ทุกคนแชร์ รักและดูแลกัน เราต้องสร้างวัฒนธรรมของคริสตจักรเราให้เป็นเช่นนี้เอเมนไหมครับพี่น้อง เราต้องสร้างวัฒนธรรมของคริสตจักรสายธรรมพระพรคือทุกคน มาเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ ให้ในสิ่งที่เรามีประสบการณ์ นะครับบางคนเป็นช่างโอ้โหมีความสามารถด้านงานช่าง ก็สามารถให้คำแนะนำเป็นประโยชน์กับพี่น้องได้ที่เขาจะคิดจะต่อเติมหรือทำอะไรก็แล้วแต่ปรึกษางาน บางคนเป็นนักลงทุนก็ให้คำแนะนำกับน้องๆเยาวชนที่เติบโตขึ้นมาอยากเป็นนักลงทุนหรือคนที่ เริ่มมีกำไรจากธุรกิจมีเงินเหลืออยากลงทุนไม่ไม่อยากฝากธนาคารไว้ท่านก็ให้คำแนะนำบางคนเป็นนักกฎหมายบางคนเป็นนัก เป็นวิศวกรเป็นนักออกแบบเป็นอะไรก็แล้วแต่เราทุกคนมีสิ่งล้ำค่าในตัวเราทุกคน อาเมนไหมครับ บางคนบอกโอ้อยากปลูกต้นไม้ ปลูกทีไรตายทุกทุกต้นเลย นะครับ มือวางอันดับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่เคยรอด ทำยังไงปลูกต้นไม้แล้วมันมีชีวิตอยู่ได้ ก็ปรึกษากับบางคนที่เป็นนักปลูกต้นไม้แล้วคุณทำผิดคุณต้องอย่างนี้อย่างนั้นห้ามใส่น้ำขนาดนี้ต้นไม้ประเภทนี้ไม่ชอบน้ำแบบนั้นชอบแสงแบบนี้อ๋อไม่เคยรู้เลยนะ อย่างนี้เป็นต้นเรามาแชร์ นะครับและคริสตจักรก็จะให้การดูแลตั้งแต่เกิด นะครับคริสตจักรเรายังขนาดเล็ก แต่ทุกครั้งที่พี่น้องคลอดคริสตจักรไม่เคยละเลย อย่างล่าสุดนะครับน้องเลนะครับลูกของพัดและอิ๋ว นะคลอด นะครับคริสตจักรก็ส่ง รถเข็นเด็ก ไปให้เป็นของต้อนรับ ในนามของคริสตจักร นะโดยที่เนื่องจากบุคลากรเรายังน้อยอยู่แล้วติดช่วงโควิด ผมและอาจารย์ฝนก็เป็นคนไปเลือกหาซื้อนะครับ แล้วเราก็จินตนาการเราก็ไม่เคยมีลูก นะแต่อาจารย์ฝนเก่งมากในเรื่องของการซื้อซื้อของนะครับ ก็ได้ซื้อบอกว่าอันนี้น่าจะมีแล้วอันนี้น่าจะมีแล้วอันนี้ไม่น่าจะมีก็คือรถรถเข็นสำหรับเด็ก นะซึ่งก็ได้ใช้ นะครับได้ใช้ อย่างนี้เป็นต้นถ้าวันหนึ่งเรามีคนมากขึ้นแล้วเป็นคนที่เป็นคุณแม่ แล้วบอกว่าอาจารย์ อยากรับผิดชอบงานด้านพันธกิจเด็ก ดูแลตั้งแต่เด็กคลอดเลย ตั้งแต่สมาชิกตั้งครรภ์ ให้คำแนะนำปรึกษาว่าฝากครรภ์ยังไงอ่าผมก็ได้แล้วอย่าง อย่างอิ๋วเนี่ยเป็นพยาบาลด้วยและอยู่ในห้องคลอดด้วยงั้นถ้าใครในห้องนี้แต่งงานและมีลูกนะครับหรือวางแผนจะมีลูกก็ปรึกษากับพี่น้องเราได้คือ ผมคนเดียวทำไม่ได้คริสตจักรไม่ได้หมายถึงผมคนเดียวแต่หมายถึงเราทุกคน งั้นพอใครตั้งครรภ์ปุ๊บพี่น้องก็มี มืออาชีพด้านการดูแลฝากครรภ์ให้คำแนะนำตั้งแต่ตอนนี้ใช่ไหมครับให้คำแนะนำแล้วก็ดูแล จนถึงจะแต่งงานทำงาน นะครับ จนเด็กเติบโตขึ้นมามีศูนย์ให้คำปรึกษาเรื่องการเข้าโรงเรียนอะไรต่างๆถ้าเรามีจำนวนสมาชิกใหญ่และมีคนที่เพิ่มและมีบุคลากรที่มากแล้วเรารู้ชัดเจนมีการวางแผนชัดเจนเนี่ยผมต้องการคนที่เป็นนักบริหารเข้ามาช่วยมีข้อมูลมีฐานข้อมูลมี Big Data ที่รู้ว่าใครเป็นยังไงแล้วติดติดต่อใคร นะครับและให้คำแนะนำลูกจะเข้าเรียนยังไงอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับหรือจะประกอบธุรกิจขอคำแนะนำพี่น้อง คนมาโบสถ์ก็จะรับพระพร พี่น้องว่าจริงไหมครับ เพราะเขาหาอย่างนี้จากสังคมในโลกนี้ได้ไหมครับ จากนิติ นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้ไหมครับ ไม่ได้จากห้างสรรพสินค้าได้ไหมไม่ได้จากคนทั่วไปไม่ได้แต่คริสตจักรต้องทำให้ได้เอเมนไหมครับพี่น้องคริสตจักรต้องทำให้ได้ นะแล้วผมเชื่อว่าคริสตจักรสายธาร ต้องทำให้ได้เอเมนไหมครับ ผมเห็นพี่น้องมีของประทานมีความสามารถครบ ถ้าคนอยู่ร่วมกัน หนึ่งพัน คนมีเหรอจะไม่ครบทุกด้านพี่น้องว่าครบไหมครับครบอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่รู้ว่าใครทำอะไรเท่านั้นเอง นะใครอยากได้เสื้อผ้าสวยๆนะไม่รู้จะแต่งตัวยังไงก็ติดต่อพี่น้องของเราหลายคนที่มีความชำนาญและอยู่ในธุรกิจของ เสื้อผ้า นะครับชุดต่างๆในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสี่ พระเจ้าให้ของประทานไม่เพียงแต่ด้านกายภาพฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกันของประทานพระองค์คือให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้ชนะบางคนผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐเป็นศิษยาบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมทั้งชนให้เป็นคนที่จะรับใช้เพื่อสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อความรู้ถึงพระบุตรจนกว่าเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็คือว่าพระเจ้า สร้างเราขึ้นมาทั้งฝ่ายวิญญาณและไม่เพียงฝ่ายวิญญาณเท่านั้นกายภาพด้วยอย่างที่ผมบอกดูแลกันตั้งแต่เกิด ยัน ยันอะไรครับ ยันจากไปอยู่กับพระเจ้าทำพิธีให้ นะครับทำพิธีให้ นะครับ ที่คริสตจักรเราก็ทำพิธีไว้อะไรเนี่ย มาเยอะมากแล้ว นะครับ เยอะมาก งานแต่งงานก็เยอะ นะครับ นั่นคือเราจะดูแลทั้งกายภาพตั้งแต่เกิดยัน ไปอยู่กับพระเจ้า นะครับ ไม่เพียงแต่ฝ่าย วิญญาณฝ่ายกายภาพ แต่ ย้ำว่า ศิษยาภิบาลทำคนเดียวได้ไหมครับ ทุกคนต้อง ช่วยกัน ทุกคนต้องช่วยกัน ถ้าทุกคนมาทั้งเป็นผู้ให้เราเราทุกคนก็จะเป็นผู้ที่ได้รับ เอเมนไหมครับ และคนใหม่ๆที่เข้ามาเขาได้รับพระพรอย่างมาก เขาจะได้รับพระพรอย่างมาก และเขาจะเห็นว่านี่แหละให้เราไปยังพระนิเวศของพระเจ้ามีทั้งคำสอนและมีทั้งการดูแลมีทั้งการ ความรัก สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนรู้ว่าคริสตจักรเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์คือเราทั้งหมดรักกันและกัน และช่วยเหลือกันและกันด้วยน้ำใสใจจริงด้วยไม่คิดมาหาผลประโยชน์จากกันและกันแต่มาด้วยความรักที่มาจากน้ำใสใจจริงๆเอเมนไหมครับ เอเมน โคโลสีบทที่สองข้อเจ็ดจงอย่างอย่างรากและก่อร่าง ก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ให้มั่นคงอยู่ในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสอนมาแล้ว จงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ ฉะนั้นพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกให้เราหยั่งรากลงในคริสตจักรของพระองค์และสร้างขึ้นเป็นเหมือนต้นไม้ เป็นเหมือนเมล็ดที่ปลูกลงไป และหยั่งรากขึ้นเราเป็นเหมือนต้นไม้ที่อยู่ในสวนของพระเจ้าอยู่ในคริสตจักรของพระองค์หยั่งรากลึกและเติบโตขึ้นมา จากการที่เราเป็นต้นอ่อนเป็นผู้เชื่อใหม่ เรากลายเป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นต้นกล้าขึ้น จากผมวันนั้นที่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยถามอย่างเดียวเลย นะถามพี่พี่ เอ่ออย่างนี้ได้ไหม แล้วคนทำความดี ไม่มาเชื่อพระเยซูทำไมไม่รอดล่ะเนี่ยมีคำถามแบบเนี้ยถามแบบคำถามแบบเด็กๆเป็นเหมือน ต้นไม้ อ่อนๆเป็นเหมือนต้นถั่วงอกเลยนะครับที่ไม่รู้อะไรเลยนะแล้วก็รับการดูแลรับการสอน จนวันนี้นะครับก็เป็นต้นไม้ที่เติบโตขึ้นและเป็นพระพรต่อคนอื่น และเราทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นเอเมนไหมครับพี่น้องเอเมนงั้นคริสตจักรจะต้อง หยั่งรากลึก พี่น้องจะต้องหยั่งรากลึกลงในคริสตจักรนะครับ และนี่เป็นโอกาสที่ดีที่พระเจ้ามีแผนการพระองค์ให้อาคารที่ดินกับเรา เราไม่ต้อง ถูกไล่ที่เราไม่ต้องย้ายเราไม่ต้องถูกเพิ่มค่าเช่า เราไม่ต้องถูกบีบอะไรต่างๆเพราะนี่คือบ้านของเรา เอเมนไหมครับพี่น้อง นี่คือแผ่นดินของเราเป็นบ้านของเราเรามีโฉนดมีกรรมสิทธิ์เราเป็นเจ้าของอาคารนี่คือบ้านของเรา นะครับใครมาบอกว่า ถ้าไม่จ่ายค่าเช่าเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายออกไปอย่างนี้ไม่ได้แล้ว นะเขาบอกว่าเอออาทิตย์นี้ไม่ให้เช่านะเพราะว่าจะมีคนมาใช้ไม่ได้แล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมาคริสตจักรผ่านมา กำลังจะนมัสการอยู่บอกว่าห้องนี้ใช้ไม่ได้ต้องไปใช้ข้างบน นะครับ พออาทิตย์จะขึ้นไปข้างบนบอกห้องข้างบนใช้ไม่ได้ต้องไปไปใช้อีกปีกหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นแต่วันนี้พระเจ้าให้เรามีที่ ที่เป็นบ้านของเราแล้ว และเป็นบ้านหลังใหญ่ด้วย อาเมนไหมครับ พี่น้องต้อง หยั่งรากลึกและเป็นเจ้าของร่วมกัน นะครับ เป็นเจ้าของร่วมกัน นะ เราคือเจ้าของ เราเป็นผู้อารักขาของพระเจ้าร่วมกันแล้วช่วยกันนะครับประการที่สาม การที่เรามาผูกพันตัวคริสตจักรเนี่ย เราจะได้รับการอวยพรอย่างแน่นอน เพราะเมื่อเราได้รับใช้พระเจ้า พี่น้องพระเจ้าเป็นกรรมการที่ จ้องอยู่ที่จะให้คะแนนเราตลอดเวลา พระเจ้าจ้องที่จะให้คะแนนเราตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรในแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์เตรียมจะให้ บอกว่าทูตสวรรค์จดคะแนนให้กับ สมศักดิ์ สมศรี สมพงษ์ สมส่วน นะครับ ทูตสวรรค์ก็เตรียมจะจดแล้วนะครับบันทึก ลงในพระตำรับนะครับพระคัมภีร์มีคำว่าพระตำรับของพระเจ้านะคือบันทึกไว้ในสมุดของพระเจ้าในคอมพิวเตอร์ของพระเจ้า ทูตสวรรค์ก็เตรียมง้างปากกาจะจดคะแนน ทูตสวรรค์เตรียมจะจดคะแนนบันทึกคะแนนจดแต้มเพื่อจะให้รางวัล แต่ถ้าเขาคนนั้นไม่ผูกพันกับคริสตจักรและไม่คิดจะทำอะไรกับคริสตจักรทูตสวรรค์ก็ง้างไปไงครับ ง้างเก้อบอกพระเจ้าข้าพงง้างมาสามปีแล้ว สมศักดิ์เขายังไม่ยอมทำอะไรเลยยังไม่ได้แต้มสักแต้มหนึ่ง แต่พี่น้องถ้าเรา ผูกพันตัว นะครับพระเจ้าก็จะบันทึกสิ่งดีที่เราได้ทำให้กับพระองค์ และพระองค์ท้าทายเราบอกว่าลองดูเราผู้ที่ปฏิบัติรับใช้เรา ผมไม่ได้พูดเองนะครับ และผมก็เชื่อพระคัมภีร์ข้อนี้มาโดยตลอด และผมก็ยึดพระคัมภีร์ข้อนี้มาโดยตลอดเชื่อในพระสัญญาพระเจ้าพระองค์บอกว่า ลองดูเรา ลองดูผู้ที่ปฏิบัติรับใช้เรา จะเห็นความแตกต่างกับผู้ที่ไม่รับใช้เรา มันต้องมีความแตกต่าง เชื่อเหมือนกันรอดเหมือนกัน ฝั่งหนึ่ง ถวายตัวรับใช้อีกฝั่งหนึ่ง ไม่เอาอะไรเลย มันต้องเห็นความแตกต่าง นะครับ จะเห็นความแตกต่างอย่างแน่นอน พี่น้องต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ฟังจากคนอื่น มันไม่เท่ากับเกิดขึ้นกับตัวเอง เอเมนไหมครับพี่น้อง ถ้าท่านพี่น้องถ้าพี่น้องอยากรู้ก็ต้องลองตัดสินใจถวายตัวรับใช้พระเจ้าแล้วลองทำดูแล้วเห็นความแตกต่าง ระหว่างก่อนตัดสินใจกับหลังตัดสินใจอยู่เพื่อพระเจ้า พี่น้องเห็นความแตกต่างอย่างแน่นอน สังเกตดีๆ เพราะสัญญาพระเจ้าไม่เคยเป็นหมันไม่เคยมุสาสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไปแล้วนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในกาลาเทียบทที่สามข้อแปดถึงเก้าพระคัมภีร์นั้นรู้ล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงโปรดให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อจึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่าชนทั้งหลายชนชาติทั้งหลายจะได้รับพระพรเพราะเจ้า เพราะเหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ พี่น้องครับ อาจารย์เปโตรได้พูดถึงสิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับอับราฮัมก่อนที่จะมีประชาชาติมากมายในโลกนี้ บอกว่าชนชาติทั้งหลายจะได้รับพระพรเพราะเจ้า เพราะอับราฮัมมีความเชื่อและความเชื่อของอับราฮัมนั้นเป็นเหตุทำให้เกิดความชอบธรรมและพระเจ้าใช้อับราฮัม เพราะอับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้าและมีความเชื่อพระเจ้าเลยให้อับราฮัมนั้น เป็นต้นตระกูล ที่มีลูก ในพระสัญญา ก็คืออิสอัค อิสอัค มีลูกแห่งพระสัญญาก็คือ ยาโคบยาลุยาโคบมีลูก แห่งพระสัญญาสิบสองคนก็คือต้นตระกูลของอิสราเอลสิบสองเผ่า พระเยซูเกิดในเผ่ายูดาห์ และคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ได้กลับมารับพระสัญญา กับบิดาแห่งความเชื่อคืออับราฮัมพระเจ้าอวยพรอับราฮัมอย่างไรผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นก็รับพระพรเดียวกันอย่างนั้น นะครับ ฉะนั้นคริสตจักรจะต้องสอน เราคือทายาทแห่ง พระพรที่พระเจ้ามอบให้ อาเมนไหมครับ ผมยังเชื่อเรื่อง พระเจ้าเปลี่ยนคน ยากจนให้เป็นคนมั่งมี พระเจ้าสามารถเปลี่ยนคนขัดสนให้เป็นคนมั่งมีได้ นะครับ เพราะว่าพระสัญญาที่พระเจ้าให้กับอับราฮัมนั้นเป็น พันสัญญาแห่งการเจริญรุ่งเรืองการมั่งมี และเราก็ได้รับผ่านทางความเชื่อ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสามสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่เรานานาประการ ในสวรรคสถานโดยพระเยซูคริสต์ เราได้รับพระพรทั้ง โลกนี้ และเราได้รับพระพรทั้งชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ เราต้องสมดุล อย่าเทชีวิตไปในโลกนี้เท่านั้น พระเยซูได้เตือนว่าอย่าแสวงหาทรัพย์สมบัติในโลกนี้เท่านั้น แต่จงแสวงหาทรัพย์สมบัติ ไว้บนแผ่นดินสวรรค์ด้วย สมดุล นะครับ หรืออย่าละเลยชีวิตในโลกนี้และมัวแต่ รอคอยแผ่นดินสวรรค์เพราะมีคริสเตียนบางกลุ่มที่บอกว่าเดี๋ยวเราก็ไปสวรรค์แล้วเดี๋ยวพระเยซูก็จะมาฉะนั้น เราจะทำงานไปทำไมเราจะปลูกข้าวไปทำไม เราจะทำอาชีพไปทำไม เราจะซื้อบ้านไปทำไม เราจะให้การศึกษาลูกไปทำไม อันนี้ก็ตกขอบ นะครับคือ ไม่สนใจอะไรในโลกนี้แล้วรอวันที่จะไป แผ่นดินสวรรค์เท่านั้นอันนี้ก็ไม่ได้ พี่น้องครับเราต้องสมดุลทั้งสองด้าน เราเชื่อว่าพระเจ้าอวยพรชีวิตในโลกนี้ด้วยเราขยันสัตย์ซื่อ นะครับ แต่เราไม่เอาเวลาทั้งหมด ทุ่มเทกับสิ่งในโลกนี้เท่านั้นแล้วเราต้องเอาเวลาแบ่งเวลาส่วนหนึ่ง รับใช้พระเจ้าด้วย อาเมนไหมครับพี่น้อง นะฮะทำงานด้วยรับใช้พระเจ้าด้วย สะสมความมั่งคั่งให้ลูกหลานของเราในโลกนี้ ลูกเราต้องไม่เช่าบ้านเขาอยู่ เอเมนไหมครับพี่น้อง ไหนใครอยากให้ลูกเราเช่าบ้านอยู่ไปตลอด หรือเราจะบอกว่าลูกเราต้องไม่เช่าบ้านเขาอยู่ลูกเราต้องมีมรดก ไหนใครอยากให้ลูกมีมรดกบ้างครับ ใครอยากให้ลูกรับหนี้เราไปเยอะๆบ้างครับ หรือใครอยากให้ลูกเรารับมรดกเราไปเยอะๆครับ เอามรดกหรือหนี้ครับ มรดก นี่เป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องสมดุลเราต้องรับผิดชอบหน้าที่การงาน นะครับ ต้องให้การศึกษากับลูกของเราต้องให้ลูกของเรามีบ้านอยู่ ต้องให้ลูกของเรานั้น นะครับผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำพยานวันนี้ใช่ไหมฮะ ครอบครัวอาลูกับบี นะที่พระเจ้าอวยพร จากที่ไม่มีอะไรเลยรถก็ไม่มีบ้านก็ไม่มี นะครับ มีแค่เราเราและเรา มีกันและกัน นะครับมีพ่อแม่ลูก นะครับแล้วก็พระเจ้า นะจนวันหนึ่งเขามีความเชื่อ ขอรถ ขออาชีพของานขอรายได้ที่ดี พระเจ้าก็ให้รถตามที่เขาขอรถ ขอสร้างบ้านมีมีน้องเห็นแล้วใช่ไหมครับบ้านสวยไหมครับ โอ้สวยมากเลยธรรมชาติดีด้วยใช่ไหมฮะเห็นแล้วยังอิจฉาเลยใช่ไหมแต่เราไม่อิจฉาครับเราดีใจ ดีใจกับพี่น้องของเรา นะฮะพระเจ้าก็ให้ทั้งรถและบ้าน ลูกเราต้องไม่เช่าบ้านเขาอยู่ อาเมนไหมครับพี่น้อง นะฮะ คนเป็นพ่อแม่ ท่านต้องมีความเชื่อ นะท่านต้องมีความเชื่อ พระเจ้าเปลี่ยนเราได้เอเมนไหมครับ ในขณะเดียวกัน เมื่อไปสวรรค์ เราต้องไม่ขาดบำเหน็จ ผมบอกกับตัวเองว่า ในโลกนี้ผมต้องมีบ้านของตัวเอง พี่น้องผมต้องมีบ้านเป็นของตัวเองต้องมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน มีทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็บอกตัวเองว่าบนสวรรค์ผมต้องไม่ขาดบำเหน็จ บนสวรรค์ผมต้องมีบำเหน็จ ผมจะไม่ยอมไปสวรรค์แบบลอดแค่ลอดดั่งไฟ คือได้ไปสวรรค์แต่ไม่มีบำเหน็จ เพราะไม่ได้ทำอะไรในอาณาจักรพระเจ้าเลย ผมจึงผูกพันตัวกับคริสตจักรตั้งแต่วันแรกที่เชื่อ จนถึงวันนี้ แล้วให้คริสตจักรเป็นเหมือนศูนย์กลางของชีวิต ชีวิตวนเวียนอยู่รอบคริสตจักร ทำอะไรก็นึกถึงคริสตจักรเป็นศูนย์กลางตั้งแต่วันแรกคริสตจักรจัดค่าย มีสอบผมยังไปค่ายเลยจำได้ขอนแก่น แล้วก็ตีรถจากขอนแก่นมาสอบสอบเสร็จก็ตีรถกลับไปค่ายนั่งรถทัวร์ นะครับ เป็นอย่างเงี้ย ตอนทำงานก็เช่นเดียวกัน นะครับ ชีวิตเอาคริสตจักรเป็นศูนย์กลาง แล้วเราก็เดินรอบน้ำพระทัยพระเจ้าวนเวียน โดยที่ไม่สนใจว่ามนุษย์หรือผู้นำ นะครับจะเป็นอย่างไร นะฮะ เพราะมนุษย์ผู้นำก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่งที่พระเจ้าใช้เขา เขาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนอย่างพระเยซูคริสต์พี่น้องก็จริงไหมครับผมก็อยากให้พี่น้อง อย่ามองที่ผม แต่มองดูที่พระเยซูคริสต์ เหมือนอย่างที่ผมไม่ได้มองที่ผู้นำ ผมมองที่พระเยซูคริสต์และตราบใดก็ตามที่เรารักพระเยซูและรับใช้ร่วมกันในคริสตจักรคริสตจักรเป็นศูนย์กลางของชีวิต อาเมนไหมพี่น้อง อย่า ทิ้งคริสตจักรอย่าเอาคริสตจักรอยู่นอกวงจรชีวิตของเรา อย่าเอาชีวิตวงจรชีวิตตัวเองออกนอกคริสตจักร แล้วบอกว่าเราก็ยังออนไลน์ได้ เราก็ยัง ซูมได้เรายังเข้าไปดู YouTube ได้พี่น้องมันไม่เหมือนกันพี่น้องก็จริงไหมไม่เหมือนกันไหมครับ มันคนละแบบ นะครับอย่าไปคริสตจักรแบบใช้แว่น ก็นี่ไงเราเข้าไปเจอกันใน โลกโลกอะไรนะ โลกเสมือนจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พีทเรานัดกันเจอกันเอาห้องไหนโบสถ์ไหนดีซูมเดี๋ยวไปเจอกัน แล้วก็เจอหน้าพี่พีทเป็นรูปตัวการ์ตูนแล้วก็พี่พีทก็เจอหน้าผมรูปการ์ตูนแต่เราต่างคนต่างอยู่ที่บ้าน บนโต๊ะบนโต๊ะมีอาหารเต็มโต๊ะเลย แต่ในโลกเสมือนจริงนั้นโอ้โหโฮลี่มากนมัสการพระเจ้า นะครับพี่น้อง นั่นไม่ใช่คริสตจักรในความหมายของพระเจ้า นะครับ ผู้ที่ก่อตั้งบอกว่ากำลังจะสร้างจักรวาลใหม่ มนุษย์กำลังจะเป็นเหมือนพระเจ้ากำหนดชีวิตตัวเองได้อยากทำอะไรทำ นะฮะ อยากจะ เข้าไปชกหน้าใคร อวตารตัวเองเข้าไปในนั้นแล้วก็ชก ไม่ผิดกฎหมายด้วย ได้ระบาย <laughs> ความสะใจ กฎหมายไม่จับเพราะว่ามันไม่ใช่โลกแห่งความจริง มันเป็นโลกแห่งความเสมือนจริงพี่น้อง เราต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเห็นไหมครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นความจริง พระเจ้าบอกเราเป็นความจริงเราเป็นทางนั้น เราเป็นความจริงและเราเป็นชีวิต ไม่ใช่โลกจินตนาการโลกดิจิตอลโลกของจอเกมคอมพิวเตอร์ แว่นมันคือจอนั่นแหละพี่น้องมันคือหน้าจอเปลี่ยนจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เราเล่นเกมยิงกันในเกม มาเปลี่ยนนั้นอยู่ตรงหน้าเรา เท่านั้นเองนั่นคือโลกของ จินตนาการชื่อก็บอกว่าสื่อมันจริงเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงพระเจ้าเป็นความจริงและเป็นชีวิตอาเมนไหมพี่น้องคริสตจักรเป็นความจริงเราต้องผูกพันและร่วมรับใช้ร่วมชีวิตเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับซึ่งกันและกันให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ทรงเมตตาให้เราผูกพันกับคริสตจักรของพระเจ้า ให้เรารักพระองค์ พระเยซู ผูกพันกับคริสตจักรในฐานะเป็นศีรษะและคริสตจักรเป็นเหมือนร่างกายของพระองค์ เราทั้งหลายต่างเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรเป็นอวัยวะต่างๆกันที่เป็นส่วนเดียวกัน ฉะนั้นเราจะไม่แยกออกจากกัน เราจะไม่ให้โลกออนไลน์ทำให้เราแยกทางกายภาพ เราจะผูกพันกันทางกายภาพ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อเราจะร่วมกันทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้สำเร็จสิ่งใดที่เป็นแผนการของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านั้น เราอยู่ที่นี่เราพร้อมแล้วที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าทรงใช้เราทั้งหลายทุกคน ขอพระเจ้าทรงเสริมสร้างชีวิตของเรา เราจะเป็นทั้งผู้ให้และเป็นทั้งผู้รับข้าแต่พระเจ้าเราจะรับการดูแลและเสริมสร้างกันและกันให้เจริญเติบโตรุ่งเรืองขึ้นไปด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เรานั้น เอาสิ่งดีที่อยู่ในภาชนะดินนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนที่เข้ามาแสวงหาพระองค์ผู้ที่แสวงหาพระองค์นั้นจะรับพระพรที่มาจากพระองค์ เราทั้งหลายได้เชื่อมต่อ ทางองค์พระเยซูคริสต์เพื่อรับพระพรของอับราฮัม พระพรที่พระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน จะอวยพรพี่น้องทุกคนครับ และผมอยากจะพูดกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านมีใครในห้องนี้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้ามีไหมครับ ที่มาครั้งแรกยังไม่รู้จักพระเจ้าอ๋อมีนะครับมีอีกไหมครับด้านหลังมีไหมครับมีมีสุภาพสตรีท่านด้านหน้านี้นะครับมีใครไหมครับ ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าที่มาวันนี้วันแรก ผมจะมีโอกาสนำท่านในฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับพูดตามผมนะครับ อยากรู้จักพระเจ้าใช่ไหมครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเช่นเดียวกันนะครับท่านสามารถที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระเจ้าของท่านมาเป็นพระผู้ช่วยรอดของท่านได้โดยการที่ สงบใจและพูดตามผมพูดทีละประโยคนะครับด้วยความ เชื่อและด้วยความมั่นใจนะครับ ครับ ขอผมอยากเรียนเชิญให้ลุกขึ้นยืนได้ไหมครับลุกขึ้นยืนในที่นั่งและพูดตามผมนะครับพี่น้องให้เราปรบมือให้กับพี่น้องของเรานะครับ หลับตานะครับแล้วพูดตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ อวยพรข้าพเจ้า และข้าพเจ้า ขอยอมรับว่า เคยทำความผิด เคยทำบาป และเสียใจ ต่อความบาป ที่ได้กระทำ ขอทรงยกโทษ อภัยบาป ชำระล้างบาป ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้า ที่มาเกิดในโลกมนุษย์ และตายบนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาป ข้าพเจ้าและคนทั้งหลายเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว เวลานี้ ข้าพเจ้า ขอต้อนรับพระเยซู เป็นพระเจ้า ผู้ไถ่บาป ให้กับข้าพเจ้า เอาคำแช่งสาป สิ่งชั่วร้าย ออกไปจากชีวิตข้าพเจ้า ขอเป็นลูกของพระองค์ ขอพระเจ้าจดชื่อ ของข้าพเจ้า ไว้บนสวรรค์ และเมื่อจากโลกนี้ จิตวิญญาณของข้าพเจ้า จะมีร่างกายใหม่ เป็นประชากรสวรรค์ อยู่บนสวรรค์ กับพระเจ้า ตลอดนิรันดร์ พ้นจากนรกบึงไฟ ขอบคุณพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐาน ในพระนาม พระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน